อ๋อ มึงไม่รู้กันเหรอฮะ ไม่รู้
เฮ้ยพี่ พี่อย่า อย่า อย่าเฮ้ย
ฮะ นี่
พี่
มานี่
พี่ ผักสดๆครับ ทางนี้เลยครับ
โหย หุ้นที่ลงทุนไปแม่งขาดทุนหมดเลยเนี่ยวะ
พี่ชาย พี่ ซื้อผักหน่อยไหมครับ มัด 10 บาทเอง
นี่มึงเป็นใครเนี่ย ใครบอกให้มึงมาขายตรงนี้
คือพี่ ใจเย็นก่อนนะ คือผมไม่รู้นะครับ ว่าตรงนี้ขายไม่ได้ขอโทษนะครับ
อ๋อ มึงไม่รู้กันเหรอฮะ ไม่รู้
เฮ้ยพี่ พี่อย่า อย่า อย่าเฮ้ย
มึงรีบออกไปจากตรงนี้นะ ตรงเนี้ยมันที่กู
พี่ ผมขอโทษนะครับ อย่าทำอะไรผมเลย ผมแค่ อยากหาเงินให้ลูกครับ
ลูกมึงไม่ใช่ลูกกูไสหัวไปได้ละ หงุดหงิดชิบหาย
กลับมาแล้วเหรอคะ ขายของวันนี้เป็นไงบ้างคะ
คือ วันนี้ผม ขายได้ไม่ถึง100เลยอะ แค่นี้ไม่พอค่านมลูกเลยคุณ แล้วนี่ ผมไม่อยากให้ลูกอดมื้อกินมื้ออะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฉันกับลูกก็อยู่ข้างคุณเสมอนะ
ขอบคุณนะครับ ที่อยู่กับผมมาตลอด ไม่เคยทิ้งผมไปไหนเลย แต่ว่า
ไม่ต้องพูดแล้ว
งั้น พรุ่งนี้ผมจะลองสมัครงานดูนะครับ ผมจะทำเพื่อลูก แล้วก็เพื่อคุณด้วย
เก่งมากเลยค่ะ มากอดหน่อยวะ ไม่ต้องลองแล้วนะ
ขอบคุณนะครับ พี่ครับ สวัสดีครับ ผมมาสมัครงานที่นี่อะครับ
มาสมัครงานเนี่ยนะ มาจบแค่ป.6 เนี่ยนะ ฮะ นี่
พี่เดี๋ยวก่อนพี่
มานี่
ทำไมชีวิตกูเป็นอย่างนี้วะ ดาวนี่ ความรักอ่ะ มันกินไม่ได้หรอก เงินต่างหากอ่ะ ที่ทำให้คุณกับลูกอิ่มท้องอ่ะ คุณเป็นพ่อคนก็น่าจะรู้ ว่าต้องทำเพื่อลูก หวังว่าคุณจะเข้าใจนะ ผมรักคุณนะ
คุณดาวนี่คะ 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 มีอะไรหรือเปล่าคะ
อืมใช่คุณดาวนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณดาวนี่ทำใจดีๆไว้นะคะ ทางโรงพยาบาลของเราขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ
คือเรื่องอะไรเหรอคะ ฉันไม่เข้าใจอะ
คือว่า คุณอัพสามีของคุณนะคะ เขาไปบริจาคอวัยวะที่โรงพยาบาล แต่เนื่องจากเขาเสียเลือดมากเกินไป ทางเรา พยายามยื้อชีวิตสุดความสามารถแล้วค่ะ ส่วนเงินนี่ เป็นเงินค่าตอบแทนจากคนที่มารับบริจาคไปค่ะ คุณดาวนี่คะ
ทำไมคุณถึงทำแบบนี้ ฉันยังไม่เคยทิ้งคุณเลย แต่คุณกลับทิ้งฉันกับลูกไว้แบบนี้งั้นเหรอ เงินทองฉันไม่เคยต้องการมันเลยนะ ถ้าเทียบกับครอบครัวที่แสนอบอุ่นของเรา